แนะนำ 5 โทรศัพท์มือถือ gaming ในราคาไม่เกิน 10,000 บาท จะมีรุ่นไหนกันบ้าง เหมาะสมกับใครไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะมาแนะนำ 5 โทรศัพท์มือถือนะคะ สาย gaming ที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว ในราคาไม่เกิน 10,000 บาทด้วยสำหรับใครนะคะที่งบน้อยๆ แต่อยากได้โทรศัพท์มือถือ gaming นะคะ ที่ดีๆ โดนๆ สเปคดีๆ เลย อยากรู้ว่าจุดเด่นเป็นยังไงเหมาะสมกับใคร เดี๋ยววันนี้เตยมาแนะนำ 5 รุ่นนี้ให้ฟังค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลย มาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะคะกับ Redmi 13C 5G ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 6,999 บาทนะคะ สเปคของรุ่นนี้นะคะ เบื้องต้นเลยก็คือได้หน้าจอนะคะที่เป็น IPS LCD ขนาด 6.74 นิ้วค่ะ มาพร้อมกันกับความละเอียดของหน้าจอระดับ HD+ นะคะ และให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ 90 Hz ค่ะ ด้วยกันกับชิปเซตนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวของ Dimensity 6100 Plus ส่วนแรมนะคะ มีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันคือแรม4 GB และแรม8 GB ค่ะ ตัวของแรมนะคะใช้รูปแบบ LPDDR4X นะ ส่วนตัวของ ROM นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีขนาด ROM นะคะ สูงสุดอยู่ที่ 256 กิกหรือว่าจะเลือกใช้งานเป็นขนาด 128 กิกก็ได้ค่ะ ส่วนตัวกล้องหลังในรุ่นนี้นะคะ ให้มา 2 ตัวด้วยกันเลย เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และ AI Camera อีก 1 ตัว ส่วนตัวกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนในด้านของลำโพงตัวนี้จะมาในรูปแบบของลำโพงเดี่ยว แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมและรองรับการชาร์จไว 18 วัตต์ การเชื่อมต่อเนี่ยรองรับ 5G ได้ Wi-Fi 5 ได้ แล้วก็บลูทูธ 5.3 ได้ พร้อมทั้งรุ่นนี้นะคะ มาด้วยกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP53 ด้วยค่ะ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยเตยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยเขานะคะจะโดดเด่นในด้านของตัวหน้าจอที่มีขนาดใหญ่นะคะ การเล่นเกมเนี่ยตัวชิปเซ็ตก็ทำให้สามารถเล่นเกมได้อย่างหลากหลายนะคะ เกมระดับเริ่มต้นเกมระดับทั่วไปนะคะ ก็สามารถเล่นได้ ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีลื่นไหลนะคะ พร้อมทั้งยังสามารถใช้งานได้นานด้วย เพราะว่าขนาดความจุสูงสุดที่มีมาให้เนี่ยก็สามารถเลือกเป็นขนาดความจุสูงสุด 256 กิกได้ทำให้เราสามารถใช้งานนะคะได้ 1-2 ปีแบบสบายๆเลย หรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานตลอดทั้งวันนะคะ ตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยก็ถือว่าทำออกมานะคะ จัดการแบตได้ดี ใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะคะ เล่นเกมได้อย่างยาวนานเลยทีเดียว และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เตยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจก็คือ เป็นรุ่นที่ในระดับราคานะคะ ประมาณหลักพันกลางๆ แต่ว่าในด้านของการใช้งานเนี่ยเขาก็ครอบคลุมไปถึงการใช้งานในด้านของการถ่ายรูป ที่รุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถ่ายรูปออกมาได้ดีด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งส่วนตัวเตยมองว่าจะเหมาะสมกับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้มีงบเยอะมากนักนะคะ อยากได้โทรศัพท์มือถือที่เล่นเกมได้ดีด้วย ลื่นไหลด้วยนะคะ พร้อมทั้งยังสามารถใช้งานในด้านอื่นๆ ได้อย่างครอบคลุมด้วยเนี่ย เตยว่าตัวของ Redmi 13C ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในระดับราคานี้ค่ะ ถัดมาตัวที่ 2 นะคะกับ nubia Neo 2 นะคะ 5G ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,999 บาทเช่นเดียวกัน ถือเป็นโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับใครที่เป็นสาย gaming นะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของสเปคของรุ่นนี้ค่ะ ตัวหน้าจอเนี่ยได้หน้าจอที่เป็น IPS LCD นะคะ ขนาดหน้าจอ 6.72 นิ้ว มาด้วยกันกับความละเอียดระดับ Full HD Plus นะคะ แล้วที่สำคัญเลยคืออัตรา refresh rate ที่ให้มาในหน้าจอเนี่ย ก็สูงถึง 120 Hz ด้วย ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้จะได้เป็น Unisoc T820 นะคะ พร้อมทั้งเนี่ยยังให้ขนาดความจุมาสูงถึงแรม8 กิก มีตัวของ Virtual RAM ให้เราได้ใช้งานกันด้วยนะคะ พร้อมทั้งขนาดความจุก็มีให้เลือก 2 ขนาดคือ 128 กิก และ 256 กิกค่ะ ส่วนตัวกล้องหลังให้มา 2 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และ Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวของการเชื่อมต่อในรุ่นนี้นะคะ รองรับการเชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 5 ส่วนในด้านของบลูทูธเนี่ยรองรับอยู่ที่บลูทูธ 5.0 จุดเด่นในด้านของการใช้งานอีกหนึ่งอย่างของรุ่นนี้เลยก็คือในเรื่องของลำโพงค่ะ ที่ให้ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะคะ มาให้เราได้ใช้งานกัน และแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุมิลลิแอมสูงถึง 6,000 มิลลิแอมพร้อมทั้งยังรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอีกถึง 33 วัตต์ค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ แน่นอนเลยก็คือเป็นมือถือเล่นเกมเนาะแต่ว่าหลักๆเลยนะคะ ก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือที่ใช้ชิปเซ็ตของ Unisoc ที่เราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารอบนี้มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าประทับใจมากๆ เพราะถึงแม้ว่าจะใช้ชิปเซ็ตของ Unisoc นะคะ แต่ว่าการเล่นเกมของเขาเนี่ยสามารถตอบโจทย์การเล่นเกมได้เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวค่ะ เล่นเกมระดับทั่วไปก็ได้ หรือว่าจะเล่นเกมระดับสูงก็ได้นะคะ แต่แน่นอนว่าการเล่นเกมระดับสูงเนี่ยคุณภาพของงานกราฟิกต่างๆ หรือว่าการปรับตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็จะลดหลั่นกันลงไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ส่วนตัวเตยมองว่าการที่เขาสามารถเล่นเกมได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้แล้วนะคะ ยังไม่รวมกับการที่ว่าเขานะคะมีอัตรา refresh rate หน้าจอมาให้เราสูงนะคะทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยการปรับตั้งค่าต่างๆ ในตัวเกมก็สามารถทำได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย พร้อมทั้งนะคะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย เรียกว่าสเปคโดยภาพรวมนะคะเกินราคาเลย เพราะว่าให้นอกจากจะเป็นในเรื่องของหน้าจอมาแล้วนะคะ อัตรา refresh rate ต่างๆ แล้วตัวชิปเซ็ตที่รองรับการเล่นเกมได้หลากหลายแล้วนะคะ ตัวนี้ที่ถูกใจเตยเลยก็คือการเล่นเกมเนี่ยเขาจะมีตัวของ Game Space มาให้ในการปรับตั้งค่าภายในตัวเครื่องนะคะทำให้เขาเนี่ยเหมาะสมกับการทำงานแล้วก็การเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสายเล่นเกมเนี่ยต้องการโทรศัพท์มือถือที่แบตอึดๆใช่ไหมการชาร์จไวๆตัวนี้ก็มีมาให้ครบตอบโจทย์เลยทีเดียวนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับใครที่เป็นสายเล่นเกมมากๆนะคะ ส่วนถามว่าเหมาะกับใครสำหรับเตยนะในมุมมองการวิเคราะห์ของเตยเนี่ย เตยมองว่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ 1 เลยก็คือต้องการ save budget นะคะ ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือ gaming ที่มีราคาสูงมากนัก ตัวนี้เนี่ยราคาเรียกได้ว่าจับต้องได้ง่ายเลยทีเดียว พร้อมทั้งนะคะเป็นคนที่ไม่ได้ ติดนะคะกับการที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นแบรนด์นะคะที่อาจจะไม่มีคนรู้จักหรือว่าคนรู้จักน้อยนะคะแต่เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็การใช้งานนะคะเพียงแค่ของตัวเองเท่านั้นเนี่ยตัวนี้เตยก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ดี อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือที่การดีไซน์นะคะโดดเด่นมากๆสำหรับใครที่ต้องการความ unique นะเตยว่าการดีไซน์ของรุ่นนี้หยิบออกมายังไงเพื่อนก็ถามค่ะว่าใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นอะไร ถัดมานะคะเป็นรุ่นที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะ ใครๆเนี่ยน่าจะคุ้นชื่อคุ้นตากันดีเลยกับรุ่นนี้นั่นก็คือ iQOO Z9x 5G นั่นเองค่ะ ราคาของรุ่นนี้นะคะจะอยู่ในช่วงประมาณ 7,999 บาท ไปจนถึงประมาณ 9,999 บาทนะคะ ส่วนสเปคของรุ่นนี้นะคะ ได้ตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอ LCD ค่ะ มาในขนาดหน้าจอ 6.72 นิ้ว ความละเอียดและความคมชัดของหน้าจอให้มาอยู่ที่ระดับ Full HD Plus นะคะ แล้วก็ให้อัตรา refresh rate มาเหมาะสมกับสายเล่นเกมมากๆ คือ 120 Hz ด้วยกันค่ะ ตัวชิปเซตของรุ่นนี้จะได้เป็น Snapdragon 6 Gen 1 นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุ RAM 8 กิกหรือว่าจะเลือกใช้งาน RAM 12 กิกก็ได้ ตัวรูปแบบของ RAM รุ่นนี้นะคะ ได้เป็น LPDDR4X นะคะ ส่วนขนาด ROM นะคะ มีให้เลือก 2 ขนาดคือ 128 กิกและ 256 กิกค่ะ ตัวกล้องของรุ่นนี้นะคะ ตัวกล้องหลังเนี่ยจะให้มา 2 ตัวด้วยกันคือกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และกล้อง bokeh ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 Bluetooth 5.1 นะคะ พร้อมทั้งรองรับ 5G ได้ด้วย ขนาดความจุแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 44 วัตต์ด้วยกันค่ะ จุดเด่นของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยมองว่าเป็นในเรื่องของขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะคะ แบตอึดชาร์จไวมากๆนะคะ พร้อมทั้งตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้งานชิปเซตนะคะ ก็ได้ชิปเซตนะคะที่สามารถเล่นเกมได้อย่างครอบคลุมหลากหลายเลย การปรับตั้งค่าต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจก็คือเป็นรุ่นที่สำหรับสาย gaming หลายๆคนนะคะให้ความเชื่อมั่นนั่นเอง เพราะว่าไม่ว่านะคะเตยจะทำคลิปนะคะที่เกี่ยวกับการแนะนำโทรศัพท์มือถือเกี่ยวกับการเล่นเกมกี่ครั้งนะคะรุ่นของ iQOO นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เข้ามาอยู่ในแคตตาล็อกนะคะโทรศัพท์มือถือสำหรับการเล่นเกมนะคะที่เหมาะสมกับทุกคนได้อย่างแน่นอน ด้วยในเรื่องของสเปคนะคะที่ให้มาอย่างครอบคลุมการใช้งานไม่ใช่แค่ในเรื่องของการเล่นเกมนะการถ่ายภาพรุ่นนี้ก็ยังถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะพร้อมทั้งการทำงานทั่วไปนะคะต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลเลย ตอบโจทย์การใช้งานได้ครบเครื่องมากๆ ในราคาที่จับต้องได้ง่าย คุ้มค่าคุ้มราคากับสิ่งที่ลงทุนไปแน่นอนในรุ่นนี้นะคะเหมาะสมกับใครนะคะ ส่วนตัวเตยเหมาะสมกับเพื่อนๆคนไหนที่เน้นการใช้งานทั่วไปด้วย แล้วก็เล่นเกมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเอียงไปทางของการเล่นเกมเป็นหลักมากกว่า แต่ว่าในด้านของการทำงานอื่นๆเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังถือว่าตอบโจทย์ได้ดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานประมาณ 1-2 ปีนะคะ ได้แบบชิลๆไม่ต้องกังวลเนี่ย เตยว่ารุ่นของ iQOO Z9x 5G รอบนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ รุ่นที่ 4 ของเราในวันนี้นะคะ พูดเลยว่าชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ กับ Tecno POVA 6 Pro 5G นะคะ ราคาของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,999 บาทค่ะ สเปคในรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆ แล้วก็ให้มาเกินราคามากๆเลยนะคะ ตัวหน้าจอของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นหน้าจอ AMOLED ค่ะ ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียดและความคมชัดของหน้าจอให้มาอยู่ที่ระดับ Full HD Plus นะคะ พร้อมทั้งอัตรา refresh rate 120 Hz ด้วย ชิปเซ็ตของรุ่นนี้ได้เป็น MediaTek Dimensity 6080 ค่ะ มาในขนาดความจุแรม8 กิกหรือว่าจะเลือกเป็นแรม 12 กิกก็ได้ ส่วนขนาดรอมนะคะ ให้มาขนาดเดียวเลยก็คือ 256 กิกค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ ให้กล้องหลังมา 3 ตัวเลย เป็นกล้องหลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล Depth Camera 2 ล้านพิกเซล และเป็น AI Lens ขนาด 0.08 ล้านพิกเซลมาให้นะคะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลค่ะ และในส่วนของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมนะคะ รองรับการชาร์จไวได้ 70 วัตต์ แล้วยังรองรับ Reverse Charge นะคะ ได้อีก 10 วัตต์ด้วยกัน การเชื่อมต่อต่างๆ ก็รองรับนะคะ 5G Wi-Fi 5 Bluetooth 5.3 พร้อมทั้งความแข็งแรงทนทานนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP53 มาให้ใช้งานด้วย ส่วนจุดเด่นของรุ่นนี้อย่างที่เตยเกริ่นไปตั้งแต่แรกเลยว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยให้มาจัดเต็มมากๆนะคะ แล้วก็แรงแซงราคาไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในด้านของชิปเซตนะคะ ที่ให้ชิปเซตคุณภาพสูงนะคะ สามารถเล่นเกมได้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับสูงก็ได้นะคะ การปรับตั้งค่าเนี่ยก็ทำได้หลากหลายอีกเช่นเดียวกัน พร้อมทั้งในเรื่องของหน้าจอแล้วก็ระบบเสียงเนี่ยก็เติมเต็มอรรถรสทั้งในด้านของการเล่นเกม แล้วก็การ entertainment ได้อย่างดีด้วยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเนี่ยในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ เพื่อนๆก็โฟกัสกันที่ในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยเนาะรุ่นนี้ก็ให้ทั้งแบตอึดมานะคะ ชาร์จไวด้วย แถมในเรื่องของการชาร์จเนี่ยก็มี reverse charge นะคะที่แบบเอาใจสาย gaming ตัวยงกันอยู่แล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างเลยที่เตยรู้สึกว่าเอ้ยรุ่นนี้เนี่ยเตยประทับใจนะคะ ก็คือในเรื่องของขนาดความจุ ที่เขาให้ขนาดแรมมาสูงถึง 12 กิกเลยทีเดียว เราก็สามารถใช้งานนะคะ ได้แบบเต็มที่ให้ความลื่นไหลกันไปแบบเต็มๆได้ด้วยนะคะ ถามว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับใคร ส่วนตัวเตยนะ เตยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเล่นเกมจ๋าๆเลย หรือว่าจะเป็นคนที่เน้นนะคะ ทั้งการเล่นเกม แล้วก็เน้นในเรื่องของการ entertainment ด้วย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดี เพราะหน้าจอใหญ่นะคะ สีสันสดใส อรรถรสในด้านภาพด้านเสียงเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ในระยะยาวนะคะ 2 ปีอย่างเงี้ยเป็นขั้นต่ำนะ เตยว่าตัวเนี้ยก็ถือว่าเหมาะเพราะว่าให้ทั้งขนาดแรมที่สูง ขนาดรอมที่สูงนะคะ ใช้งานได้แบบชิลๆไม่ต้องมานั่งกังวลในเรื่องของเมมเต็มได้ค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดี ถึงแม้ว่ารุ่นนี้นะคะ ในบางช่วงเวลาเนี่ยเขาจะมีการขายนะคะ ราคาที่สูงกว่า 10,000 บาทไปบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยไปดูดีๆนะ ส่วนใหญ่ก็จะขายกันเนี่ยต่ำกว่าหมื่นอยู่แล้ว และอีกหนึ่งอย่างเลยคือช่วงวันดิวเดย์เนี่ยมือถือรุ่นนี้นะคะ ราคาก็จะยิ่ง down ลงมาอีกทำให้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำเลยสำหรับสาย gaming ส่วนรุ่นสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบกันนะคะ เพราะว่า 2 รุ่นสุดท้ายเนี่ยเหมือนคัดมาแบบเอาใจสาย gaming อยู่แล้วนะคะ ทุกคนน่าจะชอบอยู่แล้ว เพราะว่าสเปคเกินราคาอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือตัวของ POCO X6 นั่นเองค่ะ ที่เป็นรุ่น 5G นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาก็จะอยู่ในช่วง 9,999 บาทเหมือนกันนะคะสเปคของรุ่นนี้นะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยได้รูปแบบของหน้าจอนะคะ ที่เป็นตัวของ Crystal Lake 4 AMOLED นะคะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วค่ะ มาในขนาดความละเอียดของหน้าจอเนี่ย 1.5K เลยนะ พร้อมทั้งอัตรา refresh rate รุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ 120 Hz ด้วยกัน จุดเด่นที่สุดในหน้าจอของรุ่นนี้นะ ก็คือในเรื่องของความสว่างสูงสุด ที่ให้มาสูงถึง 1,800 nit ใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบายๆนะคะ พร้อมทั้งในด้านของชิปประมวลผลได้เป็นตัวของ Snapdragon 7s Gen 2 นะคะ แรมเนี่ยให้ขนาดแรมมาอยู่ที่ 12 กิก เป็นรูปแบบ LPDDR4X ด้วย รองรับการใช้งานนะคะที่เป็นตัวของ Memory Extension นะคะ 3.0 ได้สูงสุดอีก 12 กิกด้วยกัน นั่นเท่ากับว่ารุ่นนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มแรมนะคะ เป็นขนาดความจุนะคะอยู่ที่ 24 กิกได้ด้วย ขนาดความจำนะคะในรุ่นนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ขนาด ROM 256 กิก แล้วอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น 512 กิกนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของเพื่อนๆเลย เล่นเกมมากเล่นเกมน้อยนะคะ ก็เลือกได้นะคะ ส่วนตัวกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา 3 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวของกล้องหน้านะคะ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับแบตเตอรี่ขนาด 5,100 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไวนะคะ แบบ Turbo Charge เนี่ยได้สูงสุดอยู่อีก 67 วัตต์ด้วยกัน การเชื่อมต่อรองรับ 5G Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.2 มีระบบการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ IP54 ค่ะ ก็เรียกได้ว่าระหว่าง Tecno POVA นะคะ กับตัวของ POCO X6 ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยทีเดียวในเรื่องของสเปคนะคะ โดดเด่นทั้งคู่เลย ส่วนตัวเตยมองว่ารุ่นนี้นะคะเขาโดดเด่นที่สุดจะเป็นในเรื่องของความลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นในด้านของตัวเครื่องนะคะ รวมทั้งในเรื่องของการใช้งานในด้านของหน้าจอด้วย หน้าจอเนี่ยมีสีสันที่สดใสมากๆ ส่วนตัวเตยชอบสีหน้าจอในรุ่นนี้มากๆนะคะ ให้สีสันที่สดใส ตอบโจทย์สาย gaming ได้อย่างดีนะคะ ในรุ่นนี้ พร้อมทั้งอีกหนึ่งอย่างเลยที่เตยชอบในรุ่นนี้นะ ก็คือการใช้งานนะคะ ในด้านของการถ่ายภาพ ที่รุ่นนี้เนี่ยก็ให้ตัวกล้องหลังนะคะมาสูงถึง 3 ตัวด้วยกันทำให้เวลาที่ถ่ายภาพเนี่ยองค์ประกอบต่างๆทำออกมาได้ดีด้วย เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเตยมองว่าครบเครื่องมากๆนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกันนะคะกับการระบายความร้อนที่ใช้เป็นตัวของ Liquid Cool ทำให้สาย gaming ต่างๆนะคะ เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยก็จะสามารถเล่นเกมได้ต่อเนื่องยาวนานมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถตอบโจทย์การเล่นเกมได้แบบเต็มที่เลยนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยโดดเด่นในด้านของแบตเตอรี่ที่ชาร์จไวด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตัวของ Reverse Charge มาให้ใช้งาน แต่ว่าในด้านของการชาร์จไวเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ในราคาไม่เกิน 10,000 บาทนะ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เตยมองว่าเหมาะสมนะคะสำหรับใครที่เป็นสาย gaming น่าใช้งานมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือเตยชอบดีไซน์รุ่นนี้มาก ดูมีความทันสมัยนะคะ แล้วก็ดูลงตัวมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่อยากได้มือถือ gaming ดีไซน์สวยๆนะคะ ถ่ายรูปก็ได้เล่นเกมก็ดีเนี่ย เตยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับมือถือนะคะ เล่นเกมทั้ง 5 รุ่นนะคะที่เตยแนะนำเพื่อนๆไปในวันนี้นะคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไง หรือว่ามีรุ่นอื่นที่แบบว่าเฮ้ยรุ่นนี้ก็ดีนะพี่อยากแนะนำเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยแล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วย แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย